เฮ้ยเพื่อนบิน
ไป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  มาแล้ว ยึด เฮ้ย มีคนคิดเหมือนกูด้วยล่ะ เอาล้มไป
มดโตฮายะคือ
โอ้ เกาะกูไม่ไหวแล้วเกาะกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยฟิว หลังมึง
โอ้ย
โอ้
รอรีกรอบแล้ว เฮ้ยยา ยา
โอ้โหทั้งบนทั้งล่างนี่
แต่เราจะได้เฉยเลย
ยังไม่ได้ แต่มีคนไปอ้อมสี่
เอ้ยทำไมมันฉลาดจัง
แล้วบีตายหมดเลยมั้งน่ะตายหมดเลย เหลือสองคน
ไม่เราต้องรีบไปช่วยออมสิน
อุ๊ย ชั้นบน
อะไรอะไรธนูที่อะไร
หือ เฮ้ย
เที่ยวอีสัตว์
คริปโต้มันสปอตรัวๆเลย เออ
มันก็แค่ได้ค่าสปอร์ต
ไม่คือการ การที่กูจะเขาเรียกว่าแนบเนียนมันแนบเนียนไม่ได้ ว้าวมันชนะกูอะ
มันลุมกูไอ้สัตว์
โอ้ยมีกันมีกันโอ้โห war zone war zone กูตาย <laughs> เฮ้ย
ไอ้ที่เรากาเนี่ย
ทีมเราไม่มีตัวกันนะมีแต่ตัวดันนี่เราดันไม่ได้มันกันดีไงทีมมันมีตัวกัน ข้างบนมีประเด็น นี่บ๊ายบาย โดนล็อก skill มันมาบีแล้วนะ มันเริ่มสีสูงแล้วว่ะ คิดโดนเปรตอีกแล้วเหรอ
ไหนธนูยิงกูเหี้ย
ว้ายเกียดโดน <laughs> ทำลายมันที เฮ้ยมันยิงกูอยู่นี่หวะเฮ้ย เออ
ไม่เอาสไนยิงเฮ้ย เฮียเพื่อนเพื่อนมันยิงตายแล้วก็ย่อย่อย่อ
แขนจัดเลย
อีสัตว์ยิงไม่โดนเลยเชี่ยน้ำตาจะไหลว่ะ
โอ้เอสเอ็มจี nice หมวกทองอือหือ เต็มอิ่ม เยียกอบม่วงหมวกทอง เฮ้ยสองตัวโอ้ สองตัวอะไรเนี่ย จบเลย
เฮ้ยโดนหลุย อ้า
แล้วใครไปแคปเนี่ย
ไอ้ยึดเอวะ
เออใครยึดเอเนี่ย
บางอาจยึดตอนเกิดไอ้เหี้ย
โอ้โห เปลี่ยนเลยเปลี่ยนลง อ่อนไม่เฉย
เหี้ยเกือบตาย เฮ้ยมัน อะไรอะไรอะไร
ๆแคปซีต่อละ
เหี้ยหลายทีแล้วมึงอ่ะไอ้ที่แก๊สไอ้สัส
มันไม่ล้มเลิกมันไม่ล้มเลิกความพยายาม เฮ้ย
อีเหี้ย ชอบลูกซอง มาจ่อ จ่อยิงกูเหี้ย กลัวกลัวรถขวางประตูไว้เลยมึงคิดว่าไง
เออ กูเดนเนียนไง
อ๋อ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  กูไปแล้วกูไปแล้ว Engine Error กูไปแล้ว
Engine Error
The video card has been physically removed or the system or driver upgrade of the video card has occurred ไร้สาระ
อะไรเหมือนอะไรมึงมายกยกย่อย่ออะไรตรงนี้ต้อง
ชาร์จพลัง
ยอยกฉีดจิตจ้วงแทง
โอ้โห ไอเกมนี่เถอะ โอ้ my god อืม อืม วางตรงนี้ล่ะ
กดดูดีกว่าไอ้เหี้ย
โว้
ปล่อยบอทเล่นแม่งไม่ชนะแน่เลย
เออ มองอะไรไม่เห็นเลยวะตอนเนี้ยเห็นแต่ควันเนี่ย โอ้ควันพิษด้วย เออ ใครมันยิงธนูใครมันยิงธนูวะ
ไอ้เหี้ยปีด
ปืนใครไม่รู้กูขอเลยละกัน
อู้มันปิงอ่ะ มันปิงแบบขั้นสุดยอดเลยไอ้เหี้ย กู
อืม
ไม่ได้แพ้มาเลยเมื่อกี้ แพ้เพราะเป้งปิงไอ้สัสนี่มึงดู
มันแหลก มึง
ไม่แพ้อะไรแค่ชนะมัน
เนี่ย Sentinel สู้ระยะประชิดไม่ได้งั้นกูก็
มึงคิดดูหอม
ป่าเหมือนเดิมแล้วกัน
มันมันมันกำลังวิ่งไปทางซ้ายกูกูยิงกูยิงอยู่ดีๆมันก็ teleport อยู่ด้านด้านขวาคิดว่าไง
Teleportation
แล้วมันแล้วมันไม่ได้เปิดเทคมันแบบมันรูรูอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ออมกูว่ากูเจอ กูว่ากูเจอสิ่งที่น่าเชื่อถือกว่า
โอ้เสียดาย damage ว่ะ
Sentinel แล้วอ่ะ
อะไรวะ
ธนู
ธนู
ไอ้เหี้ยอี
อุ้ยเวทกระตุกแบบอื้อหือ
ใช่ไอ้ที่นั่นแหละของออมไอ้สักถึงได้บอกอ่ะ
วาร์ปได้อ่ะ
แน่ นี่ไง เขามีสตอรี่โซไม่สึไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
โซไม่สึก
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เอามาดีมึงเจออัน้ตีทำลายเลย
โอ
แหมกูว่าจะเผาอยู่ เนี่ย
กูจะตายไอ้เหี้ยของใครของเขาเป็นของใครเด้อ
คิมิสโตริว เฮ้ยเนี่ย
ไอ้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 
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ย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 
โอ้โหโอ้โห
เนี่ย
ไอ้ใครมาใช้ อาร์ อี สี่ห้าวะ
เนี่ย headshot
<coughs> อืม
โอ้ยโอ้ยมันแหกกันมาบีแล้วทุกคน
รอ ไปกัน กัน sector
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันผ่านระเบิดไอ้ที่นี่ออกมาได้ไงวะ
เฮ้ย เฮล
อืม
มันเอกมันเข้าบีไปแล้วมันเข้าบีไปแล้ว
เจ็บหนักมากทุกตัวเลย อ่ากูตาย
อืมเข้าห้องนี้ไม่ได้เข้าอีกทาง บ้านโดนยึดหมดเลย what ยึดคืนได้แล้ว
อืมคิดคิดเอบอกว่ายี่ห้าป่ะอีกหนึ่งนาทีเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยว่าแบบพอเหลืออีกสามสิบวิกูจะเข้าไปหยิบ
อืม ร้อย
เออรอร่อย
ขอเฮเบอร์แล้วกันนะ
ยอม
ฮะ
มันเกิดต่อหน้ากูเลย
มึงก็ปะ <coughs> มึงก็ปะกับมันนะ
คือกูรู้ airdrop อยู่ดีๆมันแบบอยู่ดีๆก็ตก spawn ต่อหน้าเลย เกือบแล้ว มันเห็นสติกการลอยป่ะแบบเดี๋ยวอีกสามสิบวิกูยึดเลย
อืม อ๋ออ๋อกูจะตายกูจะตาย
เพียงแค่เดียวก็ได้ร้อยยี่สิบห้าแต้มคุณดู
มันมึงไม่ตายไว้ถ้ามึงอยู่ใน อันติกว่า
เฮ้ยคามิสโตะริวดีกว่า
คีบิสุโตะลิ
ไอ้เหี้ยน้องอายากาศละทิ้งวิถีนักดาบแล้วว่ะ
เฮียมาหากูเต็มเลยทุกคน
กำลังไป
ไหนอ่ะอ๋ออยู่เอ
ดันได้แล้วเว้ย มาถึงดันในหน้าบ้านมัน
เข้าหัว นี่ไง เกาะแตกเรียบร้อย เรียบร้อย
ธนูน
เชี่ยมาแล้ว
อืม
เนี่ยหากูเหรอ
เอ้ยไม่ไม่ใช่อะมันมันก่อขอบมาเอากันลิงยิงกู
โอ้
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เข้ามายิงกันบ้าน
โอ้ โห โอ้โห
กูแบกนะกูแบกนะไอ้โง่
ครับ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 
เออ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 ขอโทษครับพี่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 
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
อะไรวะ
You know you know อีกาบ้านของกู